จากมาตรการลดหย่อนภาษีหรือช็อปช่วยชาติของรัฐบาลในช่วงปลายปี 2558 ที่ผ่านมาที่ให้ประชาชนสามารถนำใบกำกับภาษีมาหักลดหย่อนภาษีบุคคลธรรมดาได้สูงสุดถึง 15,000 บาทส่งผลให้มีเม็ดเงินสะพัดในช่วงเทศกาลปีใหม่เพิ่มขึ้นจากประมาณการเดิมที่ศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยวางไว้ 12,500 ล้านบาทมาเป็น 14,000 ล้านบาทหรือทำให้ประชาชนมีการจับจ่ายเพิ่มเติมกว่า 10,990 ล้านบาทขณะเดียวกันจากการประเมินผลมาตรการลดหย่อนภาษีพบว่ายังช่วยให้ผู้ที่วางแผนในการซื้อสินค้าไว้เกิน 15,000 บาทอยู่แล้วได้รับอานิสงส์จากมาตรการดังกล่าวไปด้วยโดยมีมูลค่ากว่า 6,950 ล้านบาทส่งผลให้ภาพรวมมีเงินสะพัดจากมาตรการช็อปลดหย่อนภาษีเป็นเงิน 17,587 ล้านบาทซึ่งสามารถช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ถึง 5 เท่าขณะที่รัฐสูญเสียรายได้เพียง 3,188 ล้านบาทเท่านั้นซึ่งถือว่าเป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่เหมาะสมกับช่วงเวลาและสะท้อนให้เห็นว่าประชาชนที่มีเงินออมยังพร้อมที่จะใช้จ่ายหากมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ถ้ารัฐบาลใช้มาตรการเหล่านี้ในอนาคตเนี่ยธุรกิจจะเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มและภาษีต่างๆที่ถูกต้องมากขึ้นนะครับข้อที่สำคัญคือถ้าสมมติเศรษฐกิจไทยมีสถานการณ์ที่ ซึมตัวลงหรือมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันและเศรษฐกิจไทยเนี่ยไม่โดดเด่นไม่คึกคักเนี่ย รัฐบาลสามารถใช้มาตรการแบบนี้ในการลดหย่อนภาษีซึ่งอาจจะเพิ่มวงเงินจาก 15,000 เป็น 30,000 หรือ 50,000 บาทนะครับ ในช่วงเวลาที่เหมาะสมเพื่อกระตุ้นให้เกิดกำลังซื้อได้มาตรการนี้ถือว่าเป็นมาตรการที่ประสบความสำเร็จเนี่ยแล้วก็มีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลทำให้คนจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นมีบรรยากาศดีๆเกิดขึ้นในความรู้สึกของประชาชนในแง่ของความเชื่อมั่นนะครับ
มาตรการช็อปช่วยชาติถือว่าเป็นมาตรการที่ทำให้เกิดจิตวิทยาในเชิงบวกสำหรับประชาชนเพราะช่วยให้ประชาชนรู้สึกถึงบรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยที่มีความคึกคักขึ้นมาอีกครั้งซึ่งเห็นผลได้อย่างรวดเร็วเนื่องจากเป็นมาตรการระยะสั้นที่จบภายใน 5 วันโดยผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยมองว่ามาตรการช็อปช่วยชาติเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นที่ถือว่ามาถูกทางในยามที่เศรษฐกิจกำลังฟื้นตัวแต่ในขณะเดียวกันรัฐบาลต้องเตรียมตัวรับมือกับปัญหาภาวะเศรษฐกิจโลกที่กำลังถดถอยโดยเฉพาะตลาดหุ้นจีนและราคาน้ำมันที่ปรับลดลงซึ่งถือว่าเป็นโจทย์ใหม่ให้รัฐบาลหาแนวทางรับมือควบคู่กับการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจภายในประเทศ
ดังนั้นโจทย์ที่รัฐบาลจะต้องแก้ใหม่เนี่ยแล้วก็กับโจทย์เดิมก็คือการทำให้เครื่องยนต์ทุกตัวที่ยังเดินเครื่องได้เช่นการจับจ่ายใช้สอยภายในประเทศโดยประชาชนโดยธุรกิจแล้วก็การลงทุนภาครัฐเนี่ยให้เคลื่อนตัวได้อย่างรวดเร็วและการท่องเที่ยวเนี่ยก็ถือว่าโดยหลักการถือว่ามาถูกทิศนะครับแล้วก็มาถูกทางและสิ่งสำคัญก็คือการจะเยียวยาผลกระทบของราคาพืชผลทางการเกษตรที่ตกต่ำและก็ปัญหาภัยแล้งที่รัฐบาลกันงบกลางไว้เป็นแสนล้านบาทเนี่ยก็ถือว่าเป็นการวางกรอบแนวคิดที่ ถูกทางถูกประเด็นที่สุดแต่ปัญหาที่สำคัญคือ เวลาและมาตรการที่ใช้จะเหมาะสมหรือเปล่าเนี่ยคงต้องตามครับแต่ถ้าถามว่าแนวทางมาถูกทางไหมถูกทางครับ
ในอนาคตอันใกล้นี้เราอาจได้เห็นมาตรการช็อปช่วยชาติอีกครั้งเพราะนอกจากมาตรการดังกล่าวจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้ประชาชนเกิดการจับจ่ายอย่างช่วยให้ผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆมียอดขายเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดซึ่งสมาคมผู้ค้าปลีกเตรียมเสนอรัฐบาลให้ประกาศใช้มาตรการนี้อีกครั้งในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงในอีก3เดือนข้างหน้าโดยหลังจากนี้ต้องจับตามองว่ารัฐบาลจะเห็นด้วยและประกาศใช้มาตรการช็อปช่วยชาติอีกครั้งตามที่สมาคมผู้ค้าปลีกเสนอหรือไม่